กรรมฐานมีสองลักษณะคือ สมถกรรมฐานคืออุบายทำให้จิตสงบ สมถกรรมฐานนั้นครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นท่านจะออกอุบายไว้ว่า ให้ยึดคำบริกรรมคำใดคำหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นพุทโธก็ได้ อรหังก็ได้สัมมาอรหังก็ได้ยึดไว้กับลมหายใจ แล้วก็เอาจิตจับไว้กับลมหายใจนั้นผ่านคำบริกรรมพุทโธ จนจิตนั้นแนบแน่นแบ่งออกเป็น3ลักษณะคือ คณิกะสมาธิ คณิกะสมาธิเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะหายไว เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะหนึ่ง เมื่อนั่งทำปฏิบัติไปเรื่อยภาวนาไปเรื่อยจน ผ่านขั้นคณิกะสมาธิ จะเรียกว่าอุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิเนี่ยเป็นไปในฝ่ายที่เข้าใกล้เกือบแล้ว ยกตัวอย่างเช่นเดินทางมาศรีลังกาเนี่ย ใช้เวลาเดินทาง3 ชั่วโมงครึ่ง อุปจารสมาธิก็เดินทางมาถึง2 ชั่วโมงครึ่งแล้ว อีก1 ชั่วโมงจะถึงแล้ว นี่เรียกว่าอุปจารสมาธิ ขั้นที่3คืออัปปนาสมาธิอัปปนาสมาธินี่เดินทางถึงศรีลังกาแล้ว เป็นลักษณะสมาธิที่แนบแน่น เมื่อไปถึงจุดนั้นแล้ว ตัวท่าน คือร่างกายนี้ไม่มี อัตภาพสรีระร่างกายไม่มี ห่างจากตัวท่านไปสภาวะแวดล้อมทั้งหลายมีต้นไม้เป็นต้น ไม่มี แล้วจะเกิดความสุขที่เกิดจากอัปปนาสมาธิคือความสุขที่มัน อิ่มเอิบ มันซาบซ่าน และเราเนี้ย เมื่อปฏิบัติไปถึงขั้นนั้นแล้วจะติดอยู่ในตัวอัปปนาสมาธิอยู่แค่นั้น แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านสอนว่า ให้ ยกจิต ที่เป็นอัปปนาสมาธิเนี่ย ขึ้นสู่วิปัสสนา เพราะอะไรครับเราผ่านศีลแล้วผ่านสมาธิแล้วเราต้องเข้าไปสู่ขั้น วิปัสสนา ยกยังไงครับท่านเอาสมาธิที่ศีลอบรมดีแล้วเนี่ยไปอบรมปัญญาอีกทีนึง คือน้อมเข้ามาโน้มเข้ามาน้อมเข้ามาภายในตัวเอง เมื่อจิตนี้โน้มเข้ามาในตัวเองแล้วเนี่ยก็จะพิจารณากายนี้ แยกออกเป็น32ส่วน ซึ่งเรียกว่าอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนัง ที่พระอุปัชฌายะ ให้แก่ท่านเป็นต้น เมื่อพิจารณานานเข้านานเข้านานเข้า จิตมีกำลังมากขึ้นปัญญาเกิดขึ้น ก็จะแยกอาการ32นี้ออกเป็น4ส่วนใหญ่ๆส่วนที่แข็งๆเรียกว่าธาตุดิน ส่วนที่เหลวๆเรียกว่าธาตุน้ำ ส่วนที่ให้ความอบอุ่นร่างกายเรียกว่าธาตุไฟ ส่วนที่ อ่อนไหว หรือลมหายใจสามารถพยุงร่างกายอยู่ได้เรียกว่าธาตุลม แยกออกเป็นสี่กองใหญ่ๆ สี่กองใหญ่ๆเมื่อปัญญาพิจารณาสี่กองนี้แล้ว ธาตุทั้งสี่แล้วก็จะยกขึ้นสู่ ไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ต้องวิบัติแปรปรวนไปเป็นธรรมดา และอนัตตา ธาตุทั้งสี่นี้ ไม่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของผู้ใด จะบังคับไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ จะบังคับ ไม่ให้ ตายก็ไม่ได้ เมื่อปัญญาตีธาตุทั้งสี่แตกแล้วเนี่ย ก็จะไปพบกับสุดยอดแห่งกิเลสคือ อวิชชา เมื่อปัญญา ที่ศีลอบรมดีแล้วสมาธิอบรมดีแล้ว ต่อสู้กับอวิชชาสุดท้ายแล้วก็ สามารถพ้นจากอาสวะกิเลสได้ดังพระบาลีว่า ปัญญาปริภาวิจังจิตตังสัมมเดวะอาสเวหิวิมุตจติ จิตที่ปัญญาอบรมดีแล้วย่อมหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส เสยถีดังคืออะไรบ้างกามาสวา อาสวะคือกาม ภวาสวาอาสวะคือภพอวิชชาสวา อาสวะคือความไม่รู้ นี่คือขั้นตอนของการทำงานของจิตในเบื้องต้น เพราะนั้นท่านทั้งหลายเมื่อบวชเข้าสู่ภาวะความเป็นพระแล้ว ก็ขอให้ระลึกเสมอว่าบัดนี้ เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการคอยกิริยาใดๆของสมณะพึงทำอาการกิริยานั้นและจำต้องศึกษาใน ไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา เมื่อปฏิบัติได้เช่นนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อหลุดออกจากวัฏฏะและปฏิบัติชอบ สมควรแก่ อาหุเนยโยของที่เขานำมากราบไหว้ ทักขิเนยโยของที่เขามาทักษิณา อัญชริกรณีโยสมควรแก่การกราบไหว้ และอนุตตรังปุญญเกตตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญชนิดยอดเยี่ยมของชาวโลก ขอให้ชาวโลกขอให้เราเนี่ยเป็นนาที่ชาวโลกเขาเอาเมล็ดข้าวมาหว่านแล้ว ให้เกิด เป็นต้นข้าว แล้วผลิดอกออกรวงเป็นเมล็ดข้าว แต่ขอให้เราทั้งหลายเนี่ย เป็นนาที่ชาวบ้านเขาเอาเมล็ดข้าวมาหว่านแล้วกลับกลายเป็นต้นข้าว มีลักษณะเขียวเหมือนกัน แต่ต้นข้าวไม่ออกรวง ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ดังพระบาลีว่า นาสิยาโลกวัฒโนเกิดมาแล้วไม่ควรเป็นคน โลกโลก ท่านบวชกันมาเป็นเวลา4วันนะ จะเข้าวันที่5วันที่6วันที่7แล้ว พึงตั้งใจจะว่า ขอการบวชของข้าพเจ้าในครั้งนี้ อย่าเป็นไปโดยความเปล่าประโยชน์ อย่าเป็นไปโดยความไร้สาระ อย่าเป็นไปโดยความทุศีล เพราะว่าภิกษุผู้ทุศีลพระพุทธเจ้าตรัสว่า ไปกินก้อนเหล็กที่ไฟติดลุกโชน ยังดีกว่า เพราะว่าก้อนเหล็กนั้นน่ะเมื่อเรากินเข้าไปแล้วมันไหม้แค่อัตภาพเดียวคือตายแค่อัตภาพเดียว แต่ภิกษุผู้ทุศีล ฉันข้าวของชาวบ้านที่เขาถวายด้วยศรัทธานั้น มันจะไหม้ไปในหลายอัตภาพนะ เพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงสำรวมกายวาจา และใจ และตั้งใจประพฤติปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา แม้จะมีบางครั้งที่เราพลาดพลั้งสติ เผลอต้องอาบัติไปบ้างก็ขอให้เป็นอาบัติเล็กๆน้อยๆสามารถจะปลงอาบัติได้ หลายๆท่านมักจะถามผมว่า ในยามหลังยามวิกาลเนี่ย ในยามวิกาลเนี่ยอะไรฉันได้บ้าง อะไรฉันไม่ได้บ้าง ผมได้คำตอบที่ดีที่สุดเลยว่า หลังจากเที่ยงวันไปแล้วเนี่ยไม่ใช่เวลาที่จะมา เพ่งว่าสิ่งนี้ ฉันได้หรือไม่ สิ่งนี้ฉันได้หรือไม่ พอหลังเวลาเที่ยงวันไปแล้วเป็นเวลาหมดเรื่องของการฉันแล้ว หมดเรื่องของการฉันครับเข้าสู่เวลาการปฏิบัติอย่างเดียว เพราะนั้น ในสายวัดป่าก็ดีอย่างที่ผมไปปฏิบัติมาก็ดี ฉันกันเพียงแค่มื้อเดียวแล้วฉันในบาตร หลังจากเที่ยงวันไปแล้วไม่ต้องขวนขวายฉันอีกไม่ต้องไปกำหนดว่าสิ่งนี้ฉันได้สิ่งนี้ฉันไม่ได้ เพราะเราจะไม่ยุ่งกับเรื่องการฉันแล้ว นะครับไม่ยุ่งกับเรื่องการฉันแล้ว เพราะฉะนั้นในเวลาที่เหลือ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความตั้งใจ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมี ความละอาย ความเกรงกลัวต่อบาป ถ้าศึกษาสิกขาบท227ข้อไม่ได้หมด ขอให้ท่านรักษาเพียงแค่ข้อเดียว นั่นคือรักษาจิตของตัวเอง ให้มีหิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปเข้าไปกำกับ เมื่อหิริโอตตัปปะเข้าไปกำกับจิตแล้วสิ่ง227ข้อไม่จำเป็นต้องรักษา กับผมไม่ได้พูดเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น เพราะจิตที่มีหิริโอตตัปปะมีความละอายความเกรงกลัวต่อบาปนั้น จะไม่กล้าทำผิดทั้งต่อหน้า และลับหลัง เพราะฉะนั้น ขอท่านทั้งหลายพึงรักษาจิตของตนให้ดี เมื่อรักษาจิตของตนดีแล้วสมาธิก็จะบังเกิดขึ้น ตามสมควร เมื่อสมาธิเกิดขึ้นตามสมควรแล้วปัญญา ความรู้แจ้งเห็นจริงตามสภาวะธรรมทั้งหลาย ก็จะเกิดขึ้น เมื่อสามสิ่งนี้เกิดขึ้นในจิต ของท่านแล้ว มีอานิสงส์มาก เมื่อมีอานิสงส์มากแล้วท่านสามารถที่จะ อุทิศ แผ่ให้กับญาติของท่านทั้งหลายแม้ละจากโลกนี้ไปแล้วหรือยังดำรงชีวิตอยู่ ผู้พูดประสบมาด้วยตัวเอง ถ้าใครประสงค์จะอยากรู้ เรื่องที่นอกเหนือจากนี้ไป ก็ถามได้เป็นการส่วนตัว จึงในวันนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพสูงสุดของเรา อาราธนามาเพื่ออำนวยความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่ท่านทั้งหลายผู้สละเวลา เข้ามาบวชศึกษาในพระธรรมวินัย แก่ญาติโยมทั้งหลายผู้มีศรัทธา บินตามมาคอยอุปถากอุปการะอุปถัมภ์พระภิกษุสามเณรทั้งหลาย ขอจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ และเป็นผู้งอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ทุกท่านทุกประการเทอญ